เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่าการใช้แอปพลิเคชันบนมือถืออย่าง kinemaster นะครับแบบใช้ฟรีกับเสียรายเดือนรายปีนะครับจะมีข้อแตกต่างอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว Are you ready? Let's go. เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับว่าการใช้แอปพลิเคชัน kinemaster บนมือถือแบบฟรีกับแบบเสียรายเดือนรายปีจะมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ การตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเลือก คลิปวิดีโอมาสักหนึ่งคลิปนะครับทีนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเราใช้แอปพลิเคชัน kinemaster ฟรีเพื่อนๆสังเกตบริเวณด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับตรงนี้จะมีแถบโฆษณาขึ้นมาตลอดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเมื่อเราเสียรายเดือนแล้วตรงนี้จะหายไปและเพื่อนๆสังเกตที่คลิปวิดีโอของเรานะครับบริเวณด้านขวานะครับเดี๋ยวผมจะวงเป็นสีแดงไว้ให้นะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ kinemaster ติดอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อเราเสียรายเดือนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่หายไปนั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราจะไปดู องค์ประกอบเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมจะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆคลิกตามไปได้เลยนะครับผมคลิกลงไปหนึ่งครั้ง ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูประเภทต่างๆก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ SS kinemaster นะครับขยับขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนฉากนะครับก็เป็นการ transition ต่างๆนะครับรวมไปถึงตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นเพลงต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับอันนี้ก็จะเป็น กราฟิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะครับซึ่งในกรณีที่เราใช้นะครับ แบบฟรีนะครับเราจะสามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับซึ่งผมลองดูแล้วตอนที่ผมยังไม่ได้สมัครเป็นรายเดือนนะครับการดาวน์โหลดมันดาวน์โหลดได้น้อยมากๆเลยนะครับแต่ มาถึงตอนนี้แล้วผมสมัครเป็นรายเดือนนะครับเราสามารถดาวน์โหลดและใช้ พวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับและอีกอย่างนึงคือมันสะดวกสบายนะครับตอนที่ผมจะมาใช้เป็นแบบรายเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ก็ดีหรือว่าเสียงดนตรีก็ดีหรือจะเป็นการ transition ต่างๆก็ดีรวมไปถึงนะครับเอฟเฟกต์ green screen ก็ดีผมต้องหามาจากข้างนอกนะครับไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าจะเป็น YouTube เมื่อผมอัปโหลดเสร็จ แล้วผมถึงจะเอามาลงใน kinemaster นะครับนั่นหมายความว่าการที่ผมจะทำคลิป1คลิปและจะมีเสียงเอฟเฟกต์มี ลูกเล่นต่างๆมากมายผมต้องหาจากหลายๆที่และเอามารวมกันที่ kinemaster ถึงจะสามารถตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอได้1คลิปนั่นเองนะครับแต่เมื่อ ผมยอมเสียเงินเพียงแค่100 กว่าบาท สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับ ทุกอย่างที่ผมได้กล่าวมาที่กระจัดกระจายที่ผมต้องไปหาตามส่วนต่างๆ ผมสามารถหาได้ทั้งหมดในที่นี้ที่เดียวนั่นเองนะครับ แต่มันจะมีในส่วนของเสียงดนตรี เสียงดนตรีนะครับ เสียงดนตรีอันนี้ผม ค่อนข้างไม่แน่ใจนะครับว่าเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสียงดนตรีเหล่านี้ไปใช้ในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆก็ดี ผมไม่แน่ใจเมื่ออัปโหลดลงใน YouTube ก็ดีหรือว่า Facebook ก็ดี อันนี้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือไม่ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองทดสอบมาดูนะครับว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้ามันติดลิขสิทธิ์จริงๆ เพื่อนๆก็ ไปหาดาวน์โหลดเพลงเหล่านี้มาใช้จากด้านนอก น่าจะดีกว่านะครับ เพราะมันไม่คุ้มกันเราอุตส่าห์ทำคลิปทั้งทีนะครับ แล้วมาติดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่า เอฟเฟกต์ต่างๆที่ผมดาวน์โหลดเอาเป็นอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะลอง ดาวน์โหลดสติกเกอร์เจ้าสติกเกอร์ตัวนี้มันมีหลายอย่างนะครับ ที่ผมได้ดาวน์โหลดไปใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับว่าพวกนี้มันจะนำไปใช้งานได้อย่างไรนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะใส่สติกเกอร์ อันดับแรกนะครับผม เจ้าสติกเกอร์นะครับโอเคเดี๋ยวผมแตะแบบนี้ก่อน เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเจ้าเอฟเฟกต์ต่างๆมาใช้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็เป็นเสียงดนตรีหรือ music นะครับ เสียงเหล่านั้นจะมาถูกเก็บอยู่ที่ Audio แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ เสียงที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาจะมาถูกเก็บที่ Audio นะครับ เพื่อนๆก็หาดูเอานะครับ แล้วก็ในกรณีที่จะเป็นพวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ หรือว่าเอฟเฟกต์ green screen นะครับ ก็เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะมาถูกเก็บอยู่ที่ layer นะครับ ในส่วนพวกเอฟเฟกต์ green screen ก็ดี เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆก็ดีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาที่ media นี้ได้เลย แล้วมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดมาไว้นะครับ และในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ก็ถูกเก็บไว้ใน layer เหมือนกันนะครับ แต่จะมาถูกเก็บไว้ที่สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะ แล้วมันจะเพิ่มลูกเล่นแบบนี้นะครับ ผมติ๊กมาที่ตรงนี้ผมจะเลือกมาที่ ตรงนี้เมื่อติ๊กไปเสร็จนะครับ เห็นไหมฮะ สติกเกอร์ของเราผมขอขยายอนุญาตขยายก่อนปุ๊บเห็นไหมฮะ ฮะ เห็นไหมฮะ ผมจะแตะที่สติกเกอร์นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ ผมก็จะเลือกมาขยับไปตรงนี้ จากนั้นนะครับผมกด play ปุ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะเพิ่ม ลูกเล่นหรือว่าสีสันในคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะผมขออนุญาตแสดงตัวอย่างให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ผมขออนุญาตขยับก่อน แล้ว ติ๊กตรงนี้ปุ๊บ ปึ๊บผมใส่ระเบิดตรงหน้าเลย ให้มันแตกกระจุยตรงหน้าเลย จากนั้นผมขยับแล้วผมจะกด play ให้เพื่อนๆดูหนึ่งครั้ง ปึ๊บ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นหรือว่าสีสันต่างๆนะครับที่เราได้จากการปลดล็อกที่เราใช้เป็นแบบรายเดือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้แบบฟรีหรือว่าจะใช้แบบเป็นรายเดือนรายปีนะครับผม เพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าการใช้แอปพลิเคชัน kinemaster แบบเสียรายเดือนรายปีนะครับจะมีสิทธิพิเศษ กว่าการใช้แอปฟรีอย่างไรนะครับเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาแล้วก็ลองเลือกใช้ดูนะครับว่าการเสียรายเดือนรายปีเรายอมเสียค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยสำหรับผมถือว่าไม่แพงนะครับแต่มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดต่อคลิปวิดีโอของเราให้น่าสนใจได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือว่าอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมสัญญานะครับว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ